ตั้งขบวนนะเริ่มจาก ขบวนพระพุทธรูปนะเป็นตัวแทนของสมเด็จพระมหาองค์สมเด็จพระพุทธเจ้า แล้วก็ตามด้วยองค์อมรินทร์นะองค์อินทร์ แล้วก็ตามด้วยขบวนเหล่านางฟ้าเทวดาตามด้วยพระคุณเจ้าแล้วก็สุดท้ายด้วยคุณเปรตนะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาเลยยังเลยยังเลย
ดูแพ้กำนันเนี่ยนะว่างกัน เพื่อให้ลิ้นก็มือกล่องเพิ่น
กูตายเอากำมันเอากำมันออกกล่องที่ไร
ตอนจะบอกเยอะๆเด้อ ใช้มาก่อนก่อนแต่ใช้ก่อนใช้คือ ตอนเปิดออกแน่ เออจะเปิดหัวหรอ เรื่องของข้าพเจ้า ได้มาจากความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์ มาบูชาคุณพระพุทธมาบูชาคุณพระธรรม มาบูชาคุณพระสงฆ์ ที่ใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเรือนแก้วเรือนแก้วขอให้แท้ออกมา ขอได้พบพระศรีอานในอนาคตการอันใกล้นี้เถิด เออ อ่า
ตากล่องตากล่องไม่เลยนะ
เอาแฮปปุ๊บ
พี่น้องที่ต้องบ้านนะครับเนาะ ตอนนี้ รอบแรกกำลังเริ่มจาก อาราการเครียดนะครับพี่น้องผู้ที่ทั้งบ้านที่ยังลังเลลังเลอยู่นะครับก็มาทันอยู่ว่าจะ อ่า อาจจะกินเริ่มรอบตัวเท่ากับใส่เวลาลงเติมฉะนั้นพี่น้องผู้ที่ทั้งบ้านนะครับเนาะ ที่ยังตัดสินใจว่าท่านใดหรือว่ายากในธุรกิจยากในนั้นยากเลยถ้าว่างเว้นจากธุรกิจก็มาได้นะครับตรงนี้ มากับพอดีแหละตรงนี้แดดลมต้นตกเหมาะแก่การทำบุญ ของพี่น้องให้บ้านเฮา รอบแรกกำลัง ใส่ปัจจัยนะครับรอบแรก พี่ก็ขอขอบคุณหลายๆท่าน ร้านค้าร้านขายตลอดจนพี่น้องเยาวชน ลูกหลานบ้านเฮาที่บ่มีการจุด ประทัดบ่มีการจุดตะโพ ให้ส่งเสียงรบกวน สมาธิในการทำบุญนะครับครับ
ผู้ผู้อยู่ไก่ทองนะผมมุ่งไปนำแน่เออมุ่งไป ทองกับเทวท่านเสียงทอง เป็นระยะระยะไปของไปนั่นอารานี่นะนี่แน่ เออโมนี่ นะครับ
ไม่แรง
แต่ละมองนะครับ ที่ผ้าใช้ที่ผ้าเนี่ยนะครับใช้ที่ผ้าเพราะที่ที่ผ้าเปิดเนี่ยมันมีของบรรยากาศ
ปีนี้นะท่านสังเกตดีๆมียมทูตมานำและมาคุ้มเปรต ยมทูตนี่โตสีแดงเด้อสีสีดำคุ้มเปรตเด้อ อันนี้คือยมทูต เอามาคุ้มเปรตเป็นอย่างเปรตมันดื้อ ก็ใช้สีคุ้มไผ่ดอกเมืองเอาเอง เอ่อก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับวันนี้มีการไลฟ์สดด้วยนะครับ หลายช่องทางนะที่ ได้ นำพาพี่น้องเป็นการสื่อสารนะครับประเพณีดีงามของพวกเราชาวอีสานนะครับ ซึ่งวันนี้ ลูกหลานก็เก็บไว้นะครับภาพ เหล่านี้นะครับจากรุ่นสู่รุ่นเนาะ วันนี้เราสมมติว่า ได้บอกว่าวันพระเจ้าเปิดโลกก็พอไหมเนาะ สมมติว่าเขาเปิดโลกทั้งสามนะมีโลกสวรรค์โลกมนุษย์ แล้วก็ โลกของเปรตนะครับให้พวกเราได้เห็นกัน เขาก็เลยสมมุติว่าเนี่ยเราเห็นเหล่าเทวดานางฟ้า ได้ ตามเสด็จลงมาส่ง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านเสด็จขึ้นไป โปรดพระมารดาอยู่สวรรค์ชั้น ชั้นไหนล่ะชั้นดาวดึงส์บอก ก็ก็ไม่แม่นข้อมูลนะครับก็ต้องขอไปข้อมูลก็ไม่แม่นก็เลย นะวันนี้ท่านก็เสด็จกลับมาจริงๆก็จะเป็นวันพรุ่งนี้นะวันแรมหนึ่งค่ำแต่ว่าพวกเราก็ดำเนินการก่อนนะครับเขาก็สมมติว่าเนี่ยเปิดโลกทั้งสามให้พวกเราได้เห็น เห็นเปรตเห็นเทวดาเห็นนางฟ้าได้ตามเสด็จลงมาส่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็ พี่น้องเราก็ได้ร่วมทำบุญนะครับใส่เปรตนั่นเด้อคนละบาทสองบาทเราเทวดานางฟ้า นะครับ
ครับก็ เป็นภาพที่ พี่น้องบ้านเฮา ที่ต้องเก็บไว้แต่ละปีแต่ละปีซึ่งการตักบาตรเทโวของบ้านเฮาก็ได้เริ่มกันมา โดนนานแล้วก็สามารถที่จะครอบกลับได้นะครับซึ่งทุกๆปีพี่น้องบ้านเฮาก็เตรียมเนื้อเตรียมตัว ในการ ตักบาตรเทโว ในมือ ออกพรรษาก็คือมื้อนี้ สาเหตุที่เป็นหยังต้องมาตักบาตรเทโวมื้อนี้ก็สืบเนื่องจากครั้งที่แล้วเนาะหลายสมัยมาแล้วมันมีการตักบาตรพร้อมกัน ถึงเจ็ดถึงแปดวัดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นความ สมัครสมานสามัคคีญาติพี่น้องที่จะต้องไปทำบุญตักบาตรเทโว มันตักบาตรมือเดียวกันก็เลย ตั้งผู้นำคณะสงฆ์ก็ดีคณะผู้นำหมู่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านก็เลยมีการคุยกันว่า เขาต้อง แยกต้องแบ่งออกมาให้มันสมดุล ให้มันสมส่วนว่า เขาจะเริ่มต้นจาก ตักบาตรเทโว มือแรกอยู่บ้านใด มือสองอยู่บ้านใด มือสามอยู่บ้านใดนะครับจึงได้ตกลงแล้วก็ มาถึงปัจจุบันนี้นะครับนั่นคือ ที่มาที่ไปของตักบาตรเทโวในเขตตำบลเฮานะครับเพราะว่า ที่แรกก็ต่างคนต่างตักต่างคนใส่ต่างบ้านก็ต่างตักนะครับมันก็เลยบ่ได้ พอสมัครสมานสามัคคีมันบ่ได้พบปะ บ่ได้เชื่อมโยง บ่ได้หลายบ่หลายเนาะบ่ได้หลาย การที่จุดประทัดจุดประโทษมันก็ ส่งผลกระทบต่อจิตใจในเรื่องการทำบุญการทำบุญเนี่ยมันต้องมีการสงบนิ่งพอสมควรนะครับการหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับที่จะต้อง ปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติม ในเรื่องการแก้ไขเรื่องการจุดประทัด บ่คือหลายสิบปีที่ผ่านมา หลายสิบปีที่ผ่านมาบ่ว่าจะบ้านไหน ในเมื่อมีการออกพรรษากระบวนว่าประโทกระโพกประทัดกระจูดกันสนั่นวันพื้นแต่จริงๆแล้วมันบ่แม่นนะครับมันบ่แม่นประเพณีมันบ่แม่นวัฒนธรรม ที่นี่เราก็ต้องปรับจูนเข้ากันนะครับปรับจูนเข้ากัน ระหว่างชุมชนและก็พี่น้องร้านค้าร้านขายก็เข้าใจอยู่นะครับว่าร้านค้าร้านขาย การค้าขายมันต้องมีกำไรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เพื่อจะให้ชุมชนเราเป็นชุมชนที่ น่าอยู่ น่า เป็นเป็นที่น่าอยู่นะครับน่าชมเชยน่ามาทำบุญก็ส่วนใหญ่ก็จะต้องลดน้อยถอยลงออกไปนะครับเพราะว่าคนเราสมัยนี้วิวัฒนาการการพัฒนาทางด้านจิตใจก็ดีทางด้านเทคโนโลยีก็ดีนะครับก็ขอความร่วมมือจากพี่น้องทั้งร้านค้าทั้งพี่น้องฝ่าย ปกครองตลอดจนญาติพี่น้องลูกเต้าลูกหลานของเรานะครับก็ได้ พิจารณาและก็ให้ข้อมูลในการมาจุด ประโภคในสถานที่จังสี่นะครับ ก็ขอ บอกพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับค่อยๆขึ้นเข้าไปนะครับก็ค่อยปรับปรุงแก้ไขเพื่อจะให้บ้านเฮามันเจริญรุ่งเรืองเท่าเทียมกับบ้านอื่นนะครับ พี่น้องหลายคนหลายท่านก็เข้ามาก็มาเห็น วัดวาอารามของเฮาก็รู้สึกว่าจะ เกิด หอระฆังเกิดเกิด กำแพงวัดเกิด นั่นนี่หลายๆอย่าง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดได้วัดวาอารามเกิดได้ชุมชนเฮานะครับล้วนแล้วแต่มาจาก ความศรัทธาของพี่น้องบ้านเฮานะครับ ฉะนั้นก็วัดบ้านโรงเรียนโรงเรียนก็เช่นกันนะครับเฮาก็ต้องดูแลวัดดูแลโรงเรียน เฮาก็มีลูกเต้าลูกหลานเฮาที่ไปทำเรียนศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบ้านเฮาจะได้เฮาก็ทิ้งกันบ่ได้อยู่แล้ว มีสิ่งละอันพันละน้อยเฮาก็ต้องอาศัยพึ่ง กันและกัน นะครับในการการเห็นเห็นผลสำคัญความสมัครสมานสามัคคีของชุมชนเฮาบ่ว่าจะวัดบ่ว่าจะโรงเรียนบ่ว่าจะชุมชนอย่างไรเฮาก็พึ่งอาศัยกันไปด้วยตลอดนะครับ ก็จะของ บ้านที่เป็นได้ที่เราได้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 กินไปนิดนึงถึงมื้อนี้จะได้กินน้อยถึงมื้อจะได้กินหลายถึงมื้อนี้กินหลายมื้อจะได้กินน้อยเฮาก็ซอยกันไปคนละนิดคนละหน่อยแต่เป็นทางเดินได้นะครับ
ครับขอขอบคุณท่านเจ้าที่คุณพ่อ นะครับซอยกันบอกซอยกันจ้าเนาะมันเป็นที่ละหาเปิด พี่น้องเข้านะครับรอบแรกกำลัง เดินทางไป ครึ่งหนึ่งนะครับพี่น้องที่ที่ได้เหรียญนะครับ
คือบ่พากนำ บ่
มีคณะกรรมการมีเจ้าหน้าที่เข้า
มีสดนำเด้ ถ่ายสดสดนำ
คอยบริการให้พี่น้องนะครับ
ครับ
อยู่ด้านหน้านะครับทีนี้ ก็ รู้สึกจะบางตาไปนิดนึงนะครับสำหรับพี่น้องที่ มาร่วมทำบุญนะครับพี่น้องที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด มาจากกรุงเทพจะบอกไปหลายปัจจัยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคณะครู ของโรงเรียนแคนกุราชส่งเสริมนะครับโดยการนำของท่านผู้ในการ วีระเดชเดชภูมิรักษ์นะครับท่านก็ได้นำพาคณะครู มาร่วมนะครับขอบคุณอนุโมทนาบุญกับคณะของเทศบาลตำบลแคน นะโดยการนำของท่านปลัดชาตรีจำปาทองพร้อมด้วยคณะ ที่ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรเทโวโรหณสูตรของวัดพระพุทธใจเรา ท่านก็มาทุกที่นะก็ขออนุโมทนาบุญ ท่านผู้ในการโรงเรียน เทศบาลตำบลแคนท่านดำรงสุขงก็มาหัวหน้า หลายท่านนะครับท่านนครท่านแขนเห็นท่านเดินทางมาอยู่นะครับขออนุโมทนาบุญด้วย นะครับขอบคุณพี่น้องอนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกคนทุกท่าน นะครับ งานตักบาตรเทโวโรหณะของวัดตะบกใหญ่เรานี้เราไม่ได้มุ่งเน้นไปที่ รายรับนะครับเรามุ่งเน้นที่กิจกรรมการมีส่วนร่วมของชุมชนของคณะเยาวชนหนุ่มสาวของพี่น้องบ้านเราได้ร่วมทำบุญบริจาค อาจจะเล็กน้อยนะครับเราไม่ได้มุ่งเน้นที่
อันนี้ลงทุนตัดเสือไม่เลยนี่
รายรับ เท่าไหร่ครับเพราะว่าปีหนึ่งก็
ลงทุนตัดเสือไม่เลยนี่เสือนี่
ตกไปที่เหลือหลายไปแล้วครับงานตักบาตรเทโวเนาะ
ผมแม่ตัดได้จีกเลยจีกเลย
เหลือทีละเล็กละน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นงานกิจกรรมที่ มุ่งเน้นให้เยาวชนเราได้มีโอกาสมีส่วนร่วมจากรุ่นสู่รุ่นนะครับกระเบื้องเข้านะครับนางฟ้าเทวดาปีนี้เป็นใครปีหน้าก็จะเตรียมเป็นประธานเยาวชนอีกรุ่นใหม่ขึ้นมาอีก จะมอบอำนาจในการตัดสินใจให้กับพวกเขานะครับในการวางแผนดำเนินการ ต่างๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิจกรรมของเยาวชนนะครับ งานเทโวโรหณะนี้ก็จะมีเยาวชนเข้ามามีบทบาทเป็นอย่างมากนะครับเป็นงานที่เราเน้นเรื่องวัฒนธรรมประเพณีนะครับไม่ได้เน้นเรื่องรายได้นะครับสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็ ขายที่ก็จะขายนะครับไม่ได้จำหน่ายแล้ว ส่วนหนึ่งเราก็จะ ส่วนหนึ่งเขาก็จะเอาไว้งานกฐินสามัคคีนะครับเราได้ ศึกษา งานที่ใหญ่ก็
แรกมากเลยดูนี่นี่
ได้ พูดคุยกันแล้วนะครับว่าส่วนหนึ่งก็คงจะเป็นงานกฐินสามัคคีกำลังทำออกนะครับ
บอกว่าใส่แว่นมันมาบ่ใส่ดอกมันว่าใส่แว่นนี่ใช่
วันที่ยี่สิบหกก็จะมีการประกวด การประกวด เรียนนะครับกับผู้หลักเกณฑ์